ฝึกเพลงลูกทุ่งไม่ได้จริงๆทุกคนหนูพยายามแล้วคือจริงๆมันก็ได้นะ มันก็ได้แต่พอหนูร้องปุ๊บอะมันก็จะมีคนที่แบบบูลลี่ไงคือจ้องอะคือแบบ คือจ้องอะว่าแบบนิดนึงก็คือแบบไม่เห็นเหมาะเลยอีสานแบบอีสานแบบอีสานบ่คืออะอะไรเงี้ยอีสานนี่อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบคอมเมนต์ไงมันก็ไม่ใช่ว่าในโลกนี้มันก็มีสองด้านมีคนที่ชื่นชมแล้วก็มีคนที่ไม่ชื่นชม พอถ้าสมมติเราทำพลาดหน่อยเงี้ยคนที่ไม่ชื่นชมก็จะใส่เรายับเลยอย่างเงี้ย หนูก็เลยไม่ทำดีกว่า
ไม่เหมือนบิ๊กแล้วบิ๊กรับได้ทุกอย่าง
หนูไม่ได้เก่งแบบบิ๊กไงคะหนูบอกแล้ว อย่าไปแคร์ แคร์หน่อย <laughs> เราก็อย่าเชิดมากเลยเหนือฟ้ายังมีฟ้าเราจะไม่แคร์ใครเลยเหรอในโลกนี้เราก็ต้องแคร์หน่อยค่ะเหนือเรามันก็ยังมีคนอื่น
เอาเพลงที่ร้องข้ามกำแพง
โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเรา ได้ถ้าหนูได้ไป ตอนนี้รอคิวละครอยู่ไม่ใช่แค่ตัวหนูลุ้น ทางนั้นก็ลุ้นเหมือนกัน <laughs> คุณบิ๊กเขาก็ลุ้นเหมือนกันเขาโทรมาถามอยู่นั่นแหละว่าได้ยังไปได้ไหมวันที่8ทุกคนลุ้นหมดค่ะทุกคนรอ เซอร์ไพรส์ค่ะไม่ต้องบอก หนูก็อยากเซอร์ไพรส์อยู่หรอก หนูขึ้นเครื่องปุ๊บทุกคนคิดว่าไม่มีใครรู้หรอ <laughs> ถ้าสมมุติว่าหนูได้ไปหนูขึ้นเครื่องไปขอนแก่น คนในขอนแก่นเนี่ยเขาจะไม่มีโทรศัพท์กันเลยเหรอทุกคนที่เขาจะถ่ายว่าแบบเบสคำสิงห์มาทำอะไรขอนแก่นแล้วคนอย่างบอสบิ๊กที่เช็ค โซเชียลตลอดเวลายิ่งกว่าหนูอีกเขาจะไม่เห็นเลยหรือ จริงยังไงก็รู้ดิหรือเตรียมกันไหมล่ะก็ไม่ต้องถ่ายอย่างนั้นเซอร์ไพรส์ได้แน่ ถ้าใครเห็นหนูอยู่ดอนเมือง เข้าประตูไปเข้า gate ไปขึ้นเครื่องห้ามถ่ายจนลงสนามบินขอนแก่นแอร์พอร์ตก็ห้ามถ่ายอย่างนั้นได้ไหมล่ะเตรียมกันไหมล่ะ อย่างนั้นได้เซอร์ไพรส์ได้ แล้วถ้ามาขอหนูถ่ายรูปหนูไม่ให้ถ่ายนี้อย่าว่าหนูยิงอย่างนั้นอะได้เอาไหม
ไม่ได้ดิเขาเราจะโดนด่าไม่ใช่
ไม่ได้ก็ไม่ได้อีกไง ปลอมตัว ปลอมยังไง สนามบินมันต้องถอดหน้าให้เขาดูค่ะให้แอร์ดูให้พี่ๆเขาดูว่าเราคือตัวจริง เราจะไปปลอมยังไงอะ ยังไงก็ต้องบอกอยู่ดี มันยากเกินอะ นอกจาก ปิดโทรศัพท์มือถือเขา ปิดไม่ได้อีกอะเขาติดโซเชียลจะตาย โพสทุกชั่วโมง โพสเก่งมาก
นั่งเครื่องดีกว่าขับรถไปไม่ไหว
ไม่ขับรถค่ะทุกคน6 ชั่วโมง ตูดบานพอดี นั่งเครื่องเถอะสบายๆ